สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องพอๆกันกับสองยายเงิงพี่น้องเลยเพื่อจะออกมาได้พี่น้องปบยูกิ
อืม
ให้ให้พี่น้อง
เออทุกคนก็สิมาอยู่เด้
ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยยูกิน่ะเผาเฮาอยู่
โอ้คันตกมานี่บ่แล้ว
ออกมาเบิ่งบ่าวใจไทยสวนพี่น้องผู้น้องชายไทยอยู่พูน
รับกินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อน
กินข้าวแล้วเราเปลี่ยนกันทุกมาสบายดีพี่น้องเลยแม่เว้ย
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ออกมาแต่เช้าๆบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยมาแต่ดึกพุ่นว่าซั่นซะ
ย่ามาพี่ดูหาเจ้าคือจ่อยนะก็จะเมียกินผัวย่าพี่
อ้อ งานเวียกหลายเนาะ ย้านแต่บ่แล้วเร่งเขาจักหน่อยก็ มาดำนาต่อ
สิได้เมื่อแล้วล่ะพี่น้องวันที่ยี่สิบสองวิทย์วันพระนี่ก็ได้เมื่อแล้ว อันยายเงิงโทรมาว่ากานะพอดำแล้วกานะแต่ว่าคันสิ
ฝนมันก็บ่มีน้ำซ้ำมีแต่ดูดเอา
<coughs> บ่อน้ำเฮายังเขิงทงพวมยังมีน้ำนี่พอดีได้ดำแล้วอ่ะ กันไปถามันบกเบิดแล้วไปถาพ้นแล้วยันกาบ้างเพราะว่ากามันสิฮอดขวบเดือนแล้วเด้พี่น้อง วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสองพอดีฮอดขวบเดือน ก็พอดีดำค่ะเป็นกายไปใหญ่มันบังพี่น้องคันเฮาถาพ้น
ลงมาในเดือนหนึ่งแล้วบ่
หึ
ลงมาในเดือนหนึ่ง
อืมสิครบขวบเดือนแล้วเด้ เอารถลงมาวันที่ยี่สิบเอ็ดจะมาลงมาวันที่ยี่สิบสาม อีกสี่ห้ามื้อครบขวบเดือนพอดีพอดีอยู่เดือนหนึ่งเต็มๆพี่น้องเอ้ยชุมเฮาก็สิพากันขึ้นเมื่อ สิดำสิเริ่มโลกานะที่ยี่สิบสามพี่น้องวิทย์วันพระแม่นบ่
ใช่ไหมมื้อนี้วันที่บ่
พอวันพอวันศีลนะคะบ่ได้เมื่อวันพระนะบ่ได้เมื่อพี่น้อง ออกเดินทางมื้อออกใหม่คำหนึ่งก็ได้ถึงวันที่ยี่สิบสองอะไรพี่น้อง วันที่ยี่สิบสามก็เป็นโลกาเตรียมดำหน้าพี่น้อง ตัวมีน้ำนะเครื่องทง ตัวบ่มีน้ำนะก็เครื่องทงเขตน้องแม่ใหญ่เคี้ยวขึ้นมาแม่ใหญ่เคี้ยวเพิ่นก็ให้ดูดเอาน้ำเพิ่นม่วนที่บ่มีนะดำให้มันแล้วเนาะ คันแม่นแล้วก็สิดำให้มันแล้วเบิดทงหั่นล่ะพี่น้องแต่ว่า หน้าทงตัวหนึ่งนะพอใหญ่พามหาก็ไปตกกะน่าสิอีกเดือนหนึ่งสมมุติว่า สมมุติว่าดำทงกันชุมเฮาแล้วเนาะก็สิได้พักเนาะอีกประมาณเดือนหนึ่งกะยาวพุ่นแหละพี่น้อง แล้วจังสิได้ต่ออีกทงตัวนั้นที่ไปเฮ็ดของเขาเจ้านะพี่น้องที่ไปเฮ็ดหน้าเจหนวดนะเพิ่นเฮ็ดบ่เบิดเพิ่นปะ กะซองตาบ่
ของตาสอบบักใหญ่
มันมันหลายบ่ มันซอกตาบักใหญ่ก็บ่จักแหละปีนี้เฮ็ดหน้าซองทงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอันเผื่อพ่อกับแม่ทั้งนี้นำ เพราะว่าทางนี้ก็บ่เคยสิกุ้มกินจักเทื่อเนาะ
ปีนี้บ่เฮ็ด
บ้านนี้ก็เออ
บ่เฮ็ดซ้ำว่าปีนี้เฮ็ดไปก็มัน ได้ข้าวสิบห้า สิบหกสอบเฮ็ดไปแนวใดเนาะเบิดทุ่ง ว่าเอาเกลือหว่าน
เอาเกลือหวานเขาจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องมีแต่ใส่เกลือทางนี้นะ มีแต่เอาเกลือหวาน บัดนี้ก็ ขึ้นเมื่อนี่ก็ว่า คันแม่นว่าโอ้ยหาวรอดอีกแล้ว ขึ้นเมื่อนี่คันแม่นว่าทางนี้ยังมีงานนี่เนาะเฮาขึ้นเมื่อดำแล้วนี่เฮาก็จะลงมาอีกพี่น้อง เบาใจและลงมากันลงมานำกันนั่นแหละพี่น้องลงมาไทยเปลี่ยนน้องเนาะ
โอ้น้องชายก็จะได้ขึ้นเมือคือกันนั่น
เบาแหลกก็ได้ขึ้นเมื่อคือกันพี่น้อง
นี่ละเมือไถนาก่อน ก็ เมื่อไถนาแล้วก็พอดีทางนี้ก็ให้พ่อไถท่า
อืม
มันก็เฮ็ดไปหั้นแหละเนาะ
เฮาก็สิขึ้นเมื่อ ประมาณคันว่างานยังหลายก็มุ่งทิศหนึ่งนี่แหละไปพี่น้อง ก็แล้วเนาะดำนา
ก็สิไปไถหุดทางนั้นแล้วก็ยังลงมา
หุดทั้งนั้นบ่แม่นไทยแล้วบ่อีพ่อให้บ่จอยไทยเลย
มื้อนะเราว่าบ่ทันได้ไถเรา
มันไทยติ
เราโทรมาวาน
อืม
พักเคิก
อันพ่อใหญ่ภาพน่ะก็โทรมาน่ะถามบ่ได้หน้าได้หลังพี่ช่างพี่น้องมีแต่ถามอีนางกูเด้
เคิกดำทางนี้
อยู่นี่แหละกินข้าวอยู่บ่กินแล้ว มันเฮ็ดหยังมานอนแล้วบ่บ่นั่งอยู่บัดเฮาสิถามต่อน่ะว่างเอาแล้วพี่น้องเท่านั้นน่ะโทรมาน่ะอยากถามหยังก็เลยบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวหยัง ปีนี้ ซุมเฮาก็ บ่ได้เฮ็ดแต่ซุมเฮาดอกพี่น้องเฮ็ดกับป้าอีนางคือเก่าพี่น้องเฮ็ดกับป้ายุกิคือเก่า เพิ่นน่ะเฮ็ดช่องถงเนาะเฮ็ดเพื่อก่อกับแม่ชาวซุยทั้งนี้นำเพิ่นเห็นเขาบ่พออยู่บ่พอกินจักปีหั่นแหละ
ของ ของทางนี้เขาสิบสามล้าน
สิบห้าล้าน
สิบห้าบ่
อืม
กว้างไว้พู้น
ปุ๊ ฮอด
แม่น
กอไม้ไผ่ทั้งปุ๊
แม่นเบิดพู้น
จะแล้วข้อยก็ถามเราเจ้าคือบ่ต่อรถเขาเจ้าเลย บ่แล้วเรา
ของของเขาน่ะคือจั่งซี้
อืม
ของเราน่ะมันมันคือจั่งซี้ ก็เลย
เก้าหาได้นี่
เออ
เก้าหาเห็น
ก็เลยบ่ก็เลยเขาเจ้าก็บ่ต่อ
รถจุ่มผ้าปะต่อได้นี่พี่น้องต่อราคาต่ออิหยัง กันว่าแพงหลายปัดคอต่อได้บ่ว่าขอแหน่ขอ
เอ้ยน้องเพราะว่า
ขอลดแหน่
มีแต่เอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยเอาไปเอามาซื้อรถอันนี้ อย่าเว้าเด้อพี่น้องว่าบ่มีพี่น้อง
<laughs> ได้รถ
พี่น้องเบิดบ้านพี่น้อง
ได้ได้รถไถใหญ่มาพี่น้องเบิดบ้านพี่น้องเอ้ยมีแต่โอ้ยเอ้ยน้องรุดให้แน่บางเทื่อเจ้าอยากบอกว่า
เออ อืม
เผื่อมาไหลขนาดนี้ยายจะไปซื้อรถไถมาไถเองเดี๋ยวจะสู้ซึก <laughs> มีแต่ต่อกับต่อเห็นบ่สายแตกก็เป็นเป็นพันพี่น้องเอ้ย
อันนี้ ไผที่พันพันปลาย
พันปลายเลยเนาะล้านเลย
น่าสิพันห้าพันหกอืม
อืม ได้รถไถมามีแต่เอ้ยแต่น้องพี่น้องเอ้ยน้องอันอันแม่ยายทิพย์เขาเจ้ามาไถเขาเจ้าก็ว่า อันรุดให้แน่เอ้ยน้องเขาเจ้าว่าเอ้ยน้องกันรุดให้จ้า
มีแต่ไอ้น้องด้วย
เฮาผัดเนาะเฮาผัดเพิ่นว่ารุดแล้วก็รุดไปนำแสนก็รุดสองแสนก็รุดเพราะว่า มันเถื่อปลายมันเด้พี่น้องสี่ล้านสองแสนบ่ว่า ให้รุดให้ซะเด้อสองแสนเพราะว่า
บางคนนี่เขาเจ้าสิเว้าว่าเฮกตาร์เฮกตาร์หนึ่งสมมุติว่าไทยเนาะเฮกตาร์หนึ่งสี่ล้านเพิ่นว่า เรานี่สิเว้าว่าสี่ล้านห้า แต่
ปีนี้เนี่ยซุมเฮายังบ่ทันน่ะปานใดพี่น้อง ยังบ่ทันนั่นฮู้คักปานใดพี่น้อง เฮาลงมาก็ลงมาละคือปีหน้านี่มึงยาโลดเอาเต็มหมักปีหน้านี่พี่น้อง
อี อีกอย่างเราก็บ่ทันได้ได้ลูกค้า
แม่นเฮาผัดบ่ทันมีลูกค้ารถเฮาลงมาใหม่แล้วบัดนี้เขาเจ้าขอรุด
ก็เลย ได้ได้ก็
เขาเจ้าขอรุดเฮาก็รุดให้เด้พี่น้องรุด
เอาไปก่อน
ปีนี้เอาลูกค้าเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเป็นคนมาหาเองเด้พี่น้องซุมเฮาบ่ได้แล่นหางานเนาะเขาสิอยู่ทางบ้านนี่ต้องได้แล่นหางานคันว่าเพิ่นอยู่ทางบ้านซุมเฮาน่ะพี่น้องบ้านนามง
มีรถก็จอดไว้ซื่อๆยามบ่หา
มีรถก็จอดไว้ซื่อๆพี่น้อง ซ้ำบ่พอแล่นหางานและไทบ่เท่านั้นเท่านี้ไปติดต่อพะแถมอยู่ไกลอีกได้พี่น้องบัดนี้บ่ได้คือแนวนี้ได้ อันนี้ยัง
เป็นจุ่มมันเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย
มุ่ง สวนน่ะติดกันเลยเป็นจุ่มเป็นจุ่มซ้ำบ่พอเฮาบ่ได้แล่นหางานเด้พี่น้องเขาจะมาหาเอง
อ้อม
ไปไถไปเบิ่งสวนเด้อไปเบิ่งสวนเด้อสุดเสียดสุดเสียดพี่น้อง
หนึ่งไปอยู่ทางพี่หนึ่งมามันมันง่ายแบบว่าเขาเจ้าไถแล้ว มันบ่ได้เบิกคืออยู่ทางพุ่น
ตั้งพุ่นพสิเจอเบอร์อีกแล้วนะกู
เบิกอืมแต่ว่าราคาก็สิ
ซื้อรถนี่นะพี่น้องต้องต้องซื้อต้องซื้อให้อยู่อยู่ต้องซื้อ
เหมาะๆ
อยู่บ่อนมันถือกว่าจะนะพี่น้องเอาลงมาบ่อน ซื้อก็ซื้อไว้บ่อนมันมีงานคันคือซื้อไว้ทั้งบ้านเฮาน่ะ ปีหนึ่งสิได้อยู่บ่ฮอดสิบงานเลย
แต่ก็ บ่นะเขาเจ้าก็ไปดีอยู่ได
ไปดีก็ไปไกลแหละแล่นหอบทีมหอบแดนอันนี้ผัดมาจงเอาบัดหนึ่ง
แต่ว่า มื้อหนึ่งได้งานสองงานบางมื้อมื้อบางมื้อก็ได้งานหนึ่ง คือจั่งซั้นน่ะ
บางทีก็จอดไว้เป็นเดือนก็บ่มีงานก็เห็นรถเขาเจ้า คันอยู่นี่ผัดคันถือช่วงนี่ป้าโทรเอาน้ำจนมาจากท่าน
คือบางกี้นี่แหละพี่น้อง
ปีหน้านี่พี่น้องเอ้ยเฮาเริ่มตั้งแต่เดือนสามเนาะ เขาเจ้าขวัดมันแล้วพี่น้องเขาเจ้าขวัดมันแล้วบางคนเขาเจ้าขายไปไทยสายโลด
เขาเจ้าขึ้นเมื่อรถเขาเจ้าสามคันเนาะปีนี้
เมื่อไรเด้
ปีนี้ตกอยู่ประมาณนั้น
เขาเจ้าเมื่อนะ
น่าสิเป็นพันพุ่นแหละ พันล้าน พันล้านกีบ
สุดสำคัญนะ
อืม
เขาเจ้าลงมาแต่เฮิงอะเด้พี่น้อง
พันล้านกีบพี่น้อง ของเขาไล่เขาเจ้าไล่เฉลี่ยรถรถคันหนึ่งอะปีหนึ่งนี่สิตกอยู่ประมาณนั้น สามร้อยถึงสี่ร้อย คันไล่หักค่าน้ำมันน้ำมันก็สิตกอยู่ประมาณว่า สองร้อยปลายๆ ประมาณนี้เพิ่นว่า
รถคันหนึ่งประจำในบ้านเขาถามเราว่าได้เท่าไรแล้วเราว่าเราได้สามร้อยกว่าลิตรสามร้อยสามร้อยกว่าล้านพี่น้องเราก็ประจำตั้งแต่เดือนสามประจำในบ้านเนาะไปมีไปขายเราไปไทยให้
แต่ เขาเจ้าสิจ้างคนคนก็สิบ
แต่เขาเจ้าจ้างจ้างคนไทยพี่น้องล้านหนึ่งต่อแสนหนึ่งพี่น้อง
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์นั่น
คนขับรถนะ ล้านหนึ่งตอน
ครับปีนี้เขาเจ้าสอง
คือจังคือจังเนาะ มาหาบไทยนี่ได้สิบล้านนี่เขาก็ได้ล้านหนึ่งเนาะ ของล้านหนึ่งต่อแสนหนึ่งเด้พี่น้องค่าจ้างนะเขาจะเอาแนวนั้นได้ค่าจ้างทางนี้เลยพี่น้องซูเปอร์ขับรถนะ
นั่น แต่ว่าสองคน แต่แต่เขาเจ้าก็ได้ดีได้ปีนี้เขาเจ้าได้สามสิบกว่าล้านเลย
อืมได้ดี
นะครับ
นักครับนะ
แต่เฮามันหลาก็เลยก็หลากับ
ลาก็ยังดีแล้วได้ส่ำนี้
อืม พอได้ถ้าเว้ารวมๆแล้วก็ได้ ก็สิเกือบพู้นแหล้วเนาะ
แล้วแล้วเราจั่งไล่นำหลัง
อืม ครับ
ไว้ไว้ไว้วัยรุ่นบัดสิขึ้นเมือพี่น้องจั่งสิไล่รวมเงิน
หากแต่ว่าหั้นคันเราซื้อน้ำมันเราซื้ออยู่ปั๊มใหญ่สิโอเคกว่าพี่น้อง
เออปีหน้าเราจั่งเตรียมการใหม่ปีนี้เรายังบ่จักหยังเต้าลมน้อยเราก็ยังบ่มี
อืม สามพัน
เออ
<laughs>
<laughs> คือมัน
บ่หากซื้อลงมาแต่ทางพุ่นมันสิละ
มันคือแพงตายแท้วะ
มันสิถูก
เพิ่นนึกว่าสี่ห้าแสน
มันสิถูก บ่แล้วสามพัน
โอ้ย
คันเป็นเงินกีบก็ตกอยู่ประมาณเกือบสามล้านต้องใช้มาเปลี่ยนแล้วพักเมื่อยไปแล้ว
สิมาเปลี่ยนพี่อ้ายนะฮะแล่นรวยๆขึ้นมาแล้ว
บางทีเพิ่นก็มาพัก
ได้น้องซอยพี่น้องเอ้ยพู้นแหละวันที่ยี่สิบสองพู้นแหละเราเมือพี่น้องยี่สิบสาม ยี่สิบสองฮอดบ้านยี่สิบสามดำนาพี่น้องเอ้ย
ก็สิเร่งดำก็สิพะอัน
เร่งดำแล้วก็คันมีงานก็สิฟ้าวลบลงมาอีกพี่น้องลงมาเอาเงินทางนี้ต่ออีกเพราะว่าคันกลายเดือนนี้ไปนี่ก็มันก็สิเบิดเด้พี่น้องบัดนี้เบิดแล้วบัดนี้เบิดงานแล้วก็รถก็จอดเมี้ยนจอดไว้ซื่อๆพี่น้องบัดนี้
เบิดเบิดงาน ก่อนจอดก็สิไปอัดฉีดข้างแน่ก่อนจั่งมาจอด <laughs>
เออก็ไปล้างแล้วเว้ยล้างแล้วก็มาจอดไว้พู้นแหละบัดนี้เตรียมลุยตัดต่อข้าวแล้วพู้นแหละพี่น้องเอ้ยจั่งลุยต่อบัดนี้จั่งลุยต่องานโอ้ยซั้นก็บ่มาฮอดพี่ดอกพี่น้องเอ้ยคันบ่มีป้ายุกิเพิ่นช่วยเหลือคันเพิ่นบ่
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่หลายๆที่เฮ็ดให้เอ่อความฝันเป็นจริง <laughs> ดีใจเดะแม่นบ่แม่นเมื่อยก็สู้พี่น้องเอ้ยเมื่อยก็คือว่าคันว่าได้แม่นของเราแล้วคือว่ามา
มี บ่บ่บ่ใจน่ะเพิ่นอยากได้อยู่แล้วพี่น้องรถอันนี้กลายไปเห็นเขาขับโอ้ยอยากได้เด้โอ้ยอยากได้เด้อยู่
อย่าไปซุกรถเขาได
ก็เลยถามว่าเจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังบ่บ่อนไถแถวนี้ก็บ่มีหั้นเด้ก็ลงมาพังแม่เว้าทางนี้ป้าเพิ่นพัดได้ยินเนาะว่าเป็นตาสิได้สิดีเพิ่นก็เลยจัดให้พี่น้องเอ้ยพอมีไม้มีมือเพิ่นว่าหาอยู่หากินรถอันนี้มันเป็นรถหาเงินเราหาเป็นไถเป็นเราดุเราขยันหมั่นเพียรก็มีเงินมีคำใช้
เป็นจั่งใดเมื่อยบ่มีงานต่อเด้ในหั้นน่ะ
เท่าใดคะ
สุกมันลงห้าแสน
สุกหยัง
สุกสุกป้าป้าพระครูนั่นน่ะห้าแสนแต่โทรมาใส่แล้วบ่ฮะ
อืม คันบ่มีป้ายุกิก็บ่ได้ดอกพี่น้องบ่ได้ดอกลำพังซุมเราก็ยังมีภาระอยู่ยังบ่วิดบ่ว่างก็ยังบ่ได้ดอกพี่น้องเพิ่นมาช่วยมาดึง
<laughs> โอ้ยกินบักนัดเลยกินน้ำก็บ่อร่อย
ไปซื้อให้บ่ว่าเรื่องอิหยังในครอบครัวเรือนซานเนาะพี่น้องนับตั้งแต่ข้าวน้ำซ้ำปลาความอยู่ความกินเพิ่น
จักหน่อยพักผ่อนก่อนพักผ่อนรถก่อน
ซัพพอร์ตเพิ่นซื้อให้กินเนาะเลี้ยงเบิดสองครอบครัว
ไปต่อ
ทั้งครอบครัวแม่น้อยแม่ใหญ่เนาะ
ข้อยบ่เห็นตอเช้านี่เด้
ทั้งแม่ทิพย์ทั้งแม่ Ngeng เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงขอบบุญขอบคุณหลายๆให้
บ่ได้
บุญค้ำนำสู่
ไปถือแค่ตอบ่ได้พงดงโลดตัวเอง
ที่เพิ่นให้ หน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองให้มีแต่คนฮักคนแพงเพิ่น
ฮอดไสล่ะ
สิแล้วแล้วบ่
ยังอีกสองชั่วโมงแล้วบ่ โธ่ ไถนำบ่
อืมเฮ็ดแล้วแล้วก็ไทย
มันอันนั้นเด้
อ้าวพี่น้องเอ้ยลาคลิปส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องสำบายดี
ไปพี่น้อง